สวัสดีครับ มาพบกับผม Nine Golf English คลิปนี้ขอเสนอคำว่า
Abdicate.
สะกดว่า
A B D I C A T E.
ถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันจะออกเสียงว่า
Abdicate.
แต่ถ้าเป็นสำเนียงอังกฤษหรือบริติชจะออกเสียงว่า
Abdicate.
เป็นคำอกรรมกริยา คือคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารับ หรือเป็นคำสกรรมกริยา คือคำกริยาที่ต้องมีกรรมหรือผู้ถูกกระทำมารับ แปลว่า สละ สละ ในวงเล็บ ราชสมบัติ หรือตำแหน่ง หรืออำนาจ ทำให้สละราชสมบัติ ทำให้สละราชบัลลังก์ ทำให้สละอำนาจ ทำให้ถอนตัวในวงเล็บ จากอำนาจ หรือจากตำแหน่ง หรือสิทธิ์ ละเลยหน้าที่ ลาออก ยกเลิก มาดูประโยคตัวอย่างกันนะครับ
This is the day that I officially abdicate from my throne and pass the kingship on to my successor.
วันนี้เป็นวันที่ฉันสละราชบัลลังก์อย่างเป็นทางการ และส่งผ่านตำแหน่งกษัตริย์ไปยังผู้สืบทอดของฉัน ถ้าเป็น
Abdication.
สะกดว่า
A B D I C A T I O N.
ถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันจะออกเสียงว่า
Abdication.
แต่ถ้าเป็นสำเนียงอังกฤษหรือบริติชจะออกเสียงว่า
Abdication.
เป็นคำนาม แปลว่า การสละ การสละในวงเล็บ ราชสมบัติ หรือตำแหน่ง หรืออำนาจ การทำให้สละราชสมบัติ การทำให้สละราชบัลลังก์ การทำให้สละอำนาจ การทำให้ถอนตัวในวงเล็บ จากอำนาจ หรือตำแหน่ง หรือสิทธิ์ การละเลยหน้าที่ การลาออก การยกเลิก มาดูประโยคตัวอย่างกันนะครับ
Meanwhile, Russia's problems did not disappear with the abdication.
ในขณะเดียวกัน ปัญหาของรัสเซียก็ไม่ได้หายไปพร้อมกับการสละอำนาจ ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้ทำคลิปต่อไปอีก ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ และกดติดตามกันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ